รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โรงภาพยนตร์ majorcineplex สาขาวีสแควร์นครสวรรค์ กับ 5 โรงภาพยนตร์เครื่องฉายเลเซอร์ RGB สุดคมชัด สีสันมากกว่า 36 ล้านเฉดสี ครบทุกโรงภาพยนตร์
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้คุณอยู่กับรายการ2ซี้ตีหนัง EP ที่ 21 หรือตอนที่ 21 นั่นเองครับผมวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมแล้วนะครับผมก็รายการ2ซี้ตีหนังเนี่ยเพิ่งจะคิดว่าไม่เคยทำเกี่ยวกับรอบสื่อรอบพิเศษในวันนี้เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมมาชมภาพยนตร์เรื่องหาก้อมนะครับผมในวันจันทร์ที่ 16 มิถุนายน พ.ศ. 2568 นะครับผมเรื่องนี้ก็จะได้ชมในรอบสื่อที่ Major Cineplex V Square นครสวรรค์ก็เดี๋ยวเราจะไปรับตั๋วหนังรับอะไรให้เรียบร้อยก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะมาตอนนี้คือแบบว่าเรามาชมรอบสื่อเจอกันครับผม ก็หาก้อมเขามีเรื่องย่อเนื้อหาย่อเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ก็ หาก้อมเขามีเนื้อหาย่อด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาเล่าเนื้อหาให้ฟังสั้นๆนะครับผมก็คือหาก้อมคือพญาผีปอบผีร้ายแห่งภาคอีสานที่เรื่องขึ้นชื่อเรื่องการสิงร่างกัดกินของสดเป็นที่น่ารังเกียจและหวาดกลัวของผู้คนทั่วสารทิศมันคือราชันแห่งผีที่สยดสยองที่สุดนะสยดสยองที่สุดนะครับแบงค์กลับมางานศพของเพื่อนสนิทที่บ้านเกิดด้วยความเชื่ออย่างเต็มอกว่ายายพรยายแก่ที่ชาวบ้านเชื่อกันว่าเป็นปอบร้าย คือคนที่ฆ่าเพื่อนของเขาและเมื่อปอบร้ายกลายเป็นหาก้อมก็คงไม่มีใครที่สามารถปราบโคตรผีตนนี้ได้นะครับผมอันนี้คือเนื้อหาย่อๆของภาพยนตร์เรื่องหาก้อมที่เราจะเข้าไปรับชมในเวลา 19 นาฬิกานี้นะครับผมก็เดี๋ยวจะเข้าไปชมแล้วเดี๋ยวชมจบเดี๋ยวจะมีการพูดคุยด้วยนะครับนี่คือเนื้อหาย่อยังเดือดยังโหดขนาดนี้เดี๋ยวไปชมกันก็คือเหมือนว่าแบงค์เนี่ยเขากลับมาที่บ้านเกิดแล้วเหมือนว่ามีปอบตัวหนึ่งที่ชื่อว่ายายพรเนี่ยแกกำลังเหมือนอาละวาดหรือไม่ก็แกกำลังไปฆ่าเพื่อนแกหรือมางานศพเพื่อนว่างั้นอ่ะคือแบงค์กลับมางานศพ เพื่อนที่บ้านเกิดแล้วก็เหมือนเขากำลังเรื่องลือเรื่องยายพรกันอยู่เลยว่าเป็นผีปอบที่ฆ่าเพื่อนเขาหรือเปล่าอันนี้ต้องไปหาคำตอบครับผมยังคงเป็นปริศนาอยู่นะครับผมก็ เข้าฉายวันที่ 19 มิถุนายนนี้ในโรงภาพยนตร์ครับผมก็วันนี้เดี๋ยวจะไปเข้าไปรับชมตอน 19 นาฬิกานี้นะครับผมแล้วเดี๋ยวจะมาพูดคุยกันหลังชมจบครับสวัสดีครับ อันนี้เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมมาชมเซตป๊อปคอร์นและน้ำที่ Major Cineplex V Square นครสวรรค์ที่งานรอบสื่อเรื่องหาก้อมวันนี้นะผมบอกเลยว่าน่ากินสีสันน่ากินน่าทานมากเลยนะครับผมก็เดี๋ยว ผมก็จะพาท่านผู้ชมมาดูนะครับว่าต่อไปนี้จะมีอะไรบ้างหลังจากนั้นนะเราฟังสัมภาษณ์คุณแม่กัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนนะครับผม
มารับชมภาพยนตร์เรื่องหาก้อมนะครับผม
จ้า
คุณแม่กลัวไหมครับเรื่องหาก้อม
นิดหนึ่งนิดหนึ่งแต่ว่าวันนี้แบบ ตั้งใจมาให้ support ลุงปูยาสกะ
โอ้เรื่อง
ค่ะ
นี้
ลุงปูเล่นเป็นแบบใหญ่มากพระเอกครับเรื่องนี้นะครับผมสำหรับเรื่องหาก้อมครับผมน่าดูมากนะครับ
ลุ้นเลยลุ้นเลย
ลุ้นมากครับเรื่องนี้ โอเคครับเดี๋
มาดูกันว่าผลงานลุงปูจะเป็นยังไงเรื่องนี้
ยว 19 นาฬิกาเราจะไปรับชมกันนะครับผม
โอเค
ครับ
บรรยากาศรอบสื่อในวันนี้ที่เมเจอร์ซีเพล็กวีสแควร์นครสวรรค์ผมได้เก็บภาพบรรยากาศมาได้ประมาณนี้นะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าตอนที่ผมถ่ายเนี่ยผมรู้สึกอยากเข้าที่จะไปรับชมมากน่าสนใจน่าดูมากๆเลยนะครับผมก็ นี่คือภาพบรรยากาศงานในวันนี้เรียกว่าสวยมากๆเลยนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะเตรียมเข้าไปรับชมในโรงภาพยนตร์แล้วนะครับก็จะถึงเวลาหนังฉายแล้วนะครับ
ขณะนี้นะครับเป็นภาพบรรยากาศหลังจากงานรอบสื่อนะอันนี้คือให้ท่านผู้ชมได้รับชมในรายการสองซี้ตีหนังน้องไบรตันมาเลยนะว่านี่คือบรรยากาศภาพบรรยากาศเป็นเหมือนเป็น backdrop ใหญ่ๆเป็นสาขาเมเจอร์ซีเพล็กวีสแควร์นครสวรรค์นะครับนี่เป็นภาพบรรยากาศก่อนที่งานรอบสื่อเรื่อง ภาพยนตร์เรื่องหาก้อมกำลังจะเริ่มนะผมวันนี้เป็นโรงภาพยนตร์ที่4นะซึ่งวันนี้ผมเข้ามาดูก่อนเลยนะผมซึ่งเราได้นั่งแถวกลางๆมากเลยขอความกรุณาขอขอบคุณท่านโรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีเพล็ก วีสแควร์นครสวรรค์ด้วยนะครับผมที่เรามารับชมในวันนี้คือสุดยอดมากๆและอลังการมากๆเลยนะครับผมแล้วที่นั่งคือแบบโหสุดยอดขอบคุณมากครับผมสาขานี้คือ รักมากครับผมรักสาขานี้สุดๆแล้วครับผมสุดยอด ตอนนี้นะนี่ก็คือตอนที่ภาพยนตร์เรื่องนี้กำลังจะฉายแล้วสำหรับหาก้อมนะครับผมโห อลังการยิ่งใหญ่มากนี่คือแค่ก่อนหนังจะฉายนะ แต่ตอนนี้น้องไบรตันสองซี้ตีหนังจะไปรับชมรอบสื่อที่วีสแควร์นครสวรรค์เรื่องหาก้อมแล้วผมตอนนี้ก็เดี๋ยวจะได้เวลาฉายแล้วเดี๋ยวน้องไบรตันมาชมจบแล้วเดี๋ยวสองซี้ตีหนังจะมาพูดคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าหนังเรื่องนี้สนุกแค่ไหนเดี๋ยวเจอกันแน่นอนโอ้โหวันนี้น้องไบรตันสองซี้ตีหนังขอถ่ายนานๆยาวๆนิดนึงนะขอนานสักคลิปนึงนะครับที่นะครับผมโอเคครับนี่คือก่อนหนังจะเริ่มนะหาก้อมเดี๋ยวเราไปถ่ายใกล้ๆกันเลยไหนๆมาแล้วนะครับ เราจะต้องยิ่งใหญ่ไว้ก่อนนะครับ ช่องสองซี้ตีหนังรายการช่องของน้องไบรตัน VTV2 และรายการสองซี้ตีหนังต้องโด่งดังแน่นอนครับผมที่ผมถ่ายใกล้สุดแล้วนะใกล้สุดที่ผมจะทำได้โห นี่คือหาก้อมโคตรใกล้ นะ ดูความสยองดูความสยองดิหาก้อมโคตรใกล้อ่ะนะ นี่นะผมทำหาก้อมโคตรใกล้เลย นี่คือจอโรงภาพยนตร์นะสาขา นะโอ้โคตรใกล้เป็นฉายระบบเลเซอร์เฟกนะ นี่ หาก้อมใกล้ใกล้ที่สุดนะครับผมหาก้อมโคตรใกล้เลย มีปอบหลายตัวเหมือนกันนะอ่ะประมาณนี้นี่คือจอโรงภาพยนตร์ที่นี่สาขานี้โอ้ สุดยอดอ่ะมันจอใหญ่มากนะครับผมสุดยอดครับผมเดี๋ยวมารับชมกันนี่ถ้าลงนี้น่าจะเห็นประมาณนี้อยู่ นะครับ ประมาณนี้โคตรสุดยอดเลย นะครับ สุดยอดครับไปเดี๋ยวเราไปกันแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะ ไปออกไป เดี๋ยวมารับชมกันแล้วเดี๋ยวลงชมจบจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันครับ ตอนนี้นะครับเป็นภาพบรรยากาศก่อนจะตอนนี้เราอยู่ในโรงแล้วนะผมเตรียมจะชมแล้วนะผมสำหรับเรื่องภาพยนตร์เรื่องหาก้อมนะผมน่าชมมากเลยน่าจะสนุกมากๆเลยนะผมก็เดี๋ยวจะชมกันนะผมตอนนี้ก็อยู่ภายในโรงภาพยนตร์แล้วนะครับผมเดี๋ยวชมจบจะมามีการมาพูดคุยนะครับเดี๋ยวลองชมครับผม ตอนนี้เริ่มแล้วนะครับผมสำหรับภาพยนตร์รอบสื่อหาก้อมนะครับผมเริ่มแล้ว ฉายตัวอย่างแล้วเริ่มแล้ว คือเริ่มแล้วนะครับเริ่มของจริงแล้วครับผมตอนนี้เริ่มแล้วนะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องตัวอย่างหาก้อม มาแล้วนะเริ่มแล้ว สวัสดีครับตอนนี้น้องไบรตันก็ชมจบแล้วสำหรับหาก้อมนะครับผมน้องไบรตันสองซี้ตีหนังอยากจะบอกว่าหนังเรื่องนี้เอาไปสัก7 เต็ม 10จริงๆอ่ะมันดันไปสนุกในช่วงที่มันมีการหักมุมกันผมพูดแค่นี้ในการความรู้สึกหลังชมนี่คือรีวิวร้อนรีวิวแบบโคตรร้อนความรู้สึกหลังชมเพราะว่าเนี่ยคนออกจากโรงกันคนเยอะมากครับรอบนี้รอบสื่อคนเยอะมากนะครับ รีวิวในโรงเลยอะครับ เดี๋ยว ภาพมันจะมืดนิดหน่อยครับ โอเค ครับเดี๋ยวเราจะมาออกโรงภาพยนตร์กันนะครับจบละ นี่คือ รอบสื่อจบแล้วคนออกคนเยอะนะครับ คนเยอะ อ่ะมารีวิวกันเลยแล้วกัน รีวิวความรู้สึกหลังชมแล้วก็อาจจะมีชมจบแล้วครับผมสำหรับหาก้อมนะครับผมคือจริงนะ มันสนุกในช่วงหลังๆที่หักมุมด้วยเอาไป7 เต็ม 10เลยเรื่องนี้ดีอยู่ คือแบบโหด นี่คือรีวิวแบบรีวิวโคตรร้อนรีวิวสดเลยคือแบบยังไม่ออก จากโรง คือแบบยังไม่ออกจากโรงอันนี้ภาพอาจจะมืดนิดนึงนะคือแบบคนยังไม่ออกจากโรงกันเลยนะครับ
สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทางโรงภาพยนตร์ Majorcineplex V Square นครสวรรค์ด้วยนะครับ ที่เชิญชวนผมไปรอบสื่อเรื่องหาก้อมนะครับผม สนุกมากๆเลยครับ ขอบคุณที่เลี้ยงดูปูเสื่อผมอย่างดีเลยนะครับผมก็ แล้วก็ขอบคุณทางท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมสองซี้ตีหนัง EP ที่ 21 นี้นะครับ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้สำหรับค่ำคืนวันนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ สวัสดีครับ